สวัสดีครับทุกคนใช่นะ เมื่อกี้เช็ดที่แสบตามันสุดยอดไปเลยนะ ผมกำลังสระผมใช่กำลังสระผม แล้ว ผมชอบมากเวลาสระผมเนี่ยเพราะว่ามัน เนี่ย ผมมันแบบว่า มันคือรังนกอะมัน ใช่มันสุดยอดไปเลย มันสุดยอดมันสุดยอดที่มันเป็นรังนกผมชอบรังนกแล้วก็มีนกพิราบมาบินอยู่บนหัวกูเพราะว่าหัวกูมันเหมือนรังนก ใช่นะผมกำลังเขย่งเท้าเพราะว่าไม่อยากให้ทุกคนแสบตาผมฟังดีนะใช่ถ้าผมขึ้นลงลงอย่างนี้มันก็จะแสบตามากขึ้น ใช่ มันเห็นไหมมันเป็นรังนกสุดยอดไปเลย ใช่สุดยอด